กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนมาพ้อกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะมาพ้อกันตอนนี้ก็ตะเวนแนวค่ำน้ำแรงพี่น้องเอ้ยทางแม่บุญกำลังสิเมื่อ พอเลียวเห็นทางบ่าวพัดกับ เมียมา ป้าเด้ออย่างเด้สองผัวเมียเพิ่นกวนกระบะกระเบาะเด้ โอ้ อืม ว้ายังบ่พัดอันนั้น โอ้ยกระบะกระเบาะเด้ โอ้ โอ้ฮอตเลยเจ็บโลดดินทรายเนาะ ว้ามื้อนี้ออกมาบัดอันครอบครัว
โดยให้แต่น้องบอมน้องดีมอยู่เพื่อน
เออตะเฮ้ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่น อืม โอ้ยแป้นหักแล้วเนาะ
ออกกำลังกายกับแม่วุ้นเลย
เออเอาเลยเอาเลยใครดอกเจ้าหัน ยังเฮ็ดยังอันนั้นอันนั้นก็ได้ <laughs> โอ้ เออโดยสบายดี ดีท่อน้ำมันแห้งเนาะ
สบายดี
โดยผู้ทางสร้างเมื่อแหละ
โดย
อืมผู้ ใครอยู่ดินทรายมันเจ็บเนาะพันเนาะ
โดย
เออผู้ดี
รถไปมือเล็กๆน้อยๆแม่บุญ
แม่นแม่นฮอดมือละห้องก็ได้นะ ดีกว่าให้อยู่ซื่อเนาะโอ้ โอ้ ใช้สาผู้น้อยฮะ
นอน
โอ้นอนแล้วอ้าวบ่นอนเด้อบ่โทรว่าบัดนี้ ว่าพัดเมียเจ้าคืองามแท้บัดนี้ แม่นเนาะเมียเจ้า เจ้าได้เมียใหม่แล้วบัดนี้ <laughs>
เอาเมียใหม่แล้ว
เมียใหม่แล้วบัดนี้ลอกคราบเลย โอ้
ส่วนมาดอกมาออกกำลังกาย
เออแม่นแล้วแต่เว้นมันอ่อนน่ะเนาะ
โดย
พากันออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำโห อืม โห เอองามเนาะพัดเนาะ
โดย
เอ้าตื่นแล้วคนน้อยตื่นแล้ว เออโหฟ้า โอ้มาตื่นแล้วบ่น่ะ โอ้ยตื่นไวแท้เนาะโอ้
เป็นนอนแป๊บเดียวแม่บุญเลย
อืม เฮ็ดไปว่าพัดเด้อจังได๋ก็ได้เองดอก เออโอ้ อืม ขี่รถไฟออกมานี่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ห้างนั่นแหละ
โอ้ก็แน่ขี่ได้อยู่เด้
ซื้อน้ำมันใส่กระตุกมาพร้อมเลย
มันเป็นได้
มันหัวเลยทั้งมันซุ่ม
โอ้ทางมันหัวโอ
ทั้งดินกับ้ไปนี่ขี่มากับคอยมาแล้วตอดๆแตบๆมา
เอาคอยมาคอยนั่นเอา
โดย
ขี่รถเฮาเองมันสบายเนาะ
มันทางตอดๆแตบๆกับขี่มา
อืมขี่ไปจนมันบ่ไปบ่ <laughs> มันพาหยุดอยู่ไสก็หยุดนำมัน
บ่เสียงยังบอกเอาเข้าห้านเบียดครับ
<laughs> มาเชียงว่าบ่
เอาเข้าหันกา
เข้าห้านเวียดได้บ่200,000ฮะ
แสนหา
ว้าว <laughs> ข่อยละว่า200,000เจ้าว่า150,000
แม่
อื
คันสิแป้งน่ะก็เมื่อยแล้วบ่แป้งละปะนั่นแหละแม่น
แม่นแปลงเบิดหลายแล้วเนาะ
แม่น
ค่อยขี่ไปแล้วบ่พลาดเด้มันตายอยู่ไสก็จั่งว่ากัน
ไป ตาใส่กระถิ่นอยู่หั่น
แม่น
หากแต่น้องบอมแหละ ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
แม่ มื้อใดติดได้ก็ไปติดบ่ได้ก็อย่า
อ๋อๆๆ
นายครูก็โทรมาหาอยู่วานนี้ก็เมื่อคืนนี่
แม่นบ่
แม่น
ว่าคือบ่ไปโรงเรียนบัดนี้บ่
ก็บอกเพิ่นว่ารถมันไปยากว่ะ
อื
ติดบ่ได้ก็บ่ได้ไปลางเทื่อก็
ม อืมๆ
ทางเฮ็ดดีบ่ได้ไปเด้
อืมๆโดย
ก็บ่ได้ไป
ค่อยเป็นค่อยไปจักหน่อยก็ได้ดอก ระวังเด้อ ป๊าแต่ละเฮ็ดพู้ เฮ็ดระวังถึกเมียทางนั้นพอแฮง <laughs> เฮ็ดโอ้ ดินคักเนาะดินนี่พู้แจบไปได้บ่พัดเอ้ย
แม่น เพิ่นลงอยู่เด้
เด้หดไป
รถล้ำไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยล้ำไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็
ให้นิดหน่อย
หาเพิ่นเองดอกลงเอง
แม่นอยู่ ตะเลดตะเลด
แต่เฮาก็ลงคือกัน
<laughs> ลงว่าเจ้าก็ได้
บ่ได้ลงแต่ดินนะแม่บุญ เฮาก็ลงคือกัน
<laughs> เออโดย ข่อยเอาแล้วข่อยเหยียบมันก็โอ้พอจังอันนั้นเนาะน้ำใหญ่ดินี่เหยียบเจ็บปาบๆมาเฮ็ดสิแหละ
บ่
กำลังสิเมื่อพอดีเดียวเห็นเจ้ามาก็เลยแวะมาหา กำลังสิเมื่อพอดีมันได้ตะเวนค่ำเลย โอ้ใครอยู่มันมอนเนาะบ่พัด
โดย
น้ำก็แห้งๆเบิ่งเลาะมาทางพี่กัน บ่พัดเราใครเด้อเราดุได้บ่พัดเราดุแล้วมันนี่ พี่น้องเอ้ย ดีใจนำ เด้อผู้คุณแม่เพิ่นก็ได้ ยังเอากระแลมให้ลูกกินอยู่ <laughs> เด้อ คัก คักอีหลีบัดนี้บ่พัดเอ้ย ไปตามขั้นตามตอนนี่แหละเนาะค่อยเป็นค่อยไป
โดย ทั้งเทื่อกับเมียบ่ได้ออกมานำก็ข้าไปเอาลูก มาผู้เดียว
โดย
ส่งน้องบอมรับน้องบอม
มื้อใดเมียมันบ่มาก็มากับลูกเปลี่ยนกันโยม
โดย
เด็กน้อยเขาซอยอันนั้นอยู่ได
ช่วยดินดินทราย
<laughs> แม่นบ่ โยมซอยพ่อแน่ล่ะใครดอกเจ้าหัน โอ้
แล้วก็ขึ้นหน้าเจ็บปลา
บ่ตื่นนอนใหม่เนาะก็น่าบูดแล้วเรา บ่คือได้คนอันนั้น โอ้ คักปานหยัง เอ้าคือสิหลับอีกหั่นน่ะคือสิหลับตาอีก มันดินอันนี้มันบ่ยุบปานใดดอกเพราะว่าเจ้าถมแน่น
แม่
ข้อยว่าเจ้าถมแน่นของเจ้า เป็นหยังอันนั้นหึ วะเป็นหยังอันนี้เบิ่งในตาเปียกตลอดอันนี้บ่
แม่เจ็บตาได้
ถือสบู่ถือกาแฟมานำ
มาอาบน้ำอยู่พี่บ่มื้อนี้แม่โอ้มาอาบอยู่พี่แล้วดี
แต่ละมื้อผัด
ก็แต่
ตลาดโลกก็เลยบ่อยากนำมัน
ก็แต่อันตั้งเฮือนหากะมามื้อนี้บ่
ก็มาอยู่
โอ้ อ๋อแต่หางมาข่อยบ่เห็นจักเทื่อ <laughs> ข่อยก็เลยว่ามามื้อนี้บ่ <laughs> ขาโมงนี่หากะมานี่ได้เนาะ
แม่ วางหันก็มาแบบว่ามาจอบเพิ่นใส่โครงหลังคา
อืม ดีใจอยู่บ่แบบนี้บัดนี้
ดีใจ
ดีใจเด้อได้ซำนี้กันเนาะ
แม่
คอยเป็นคอยไปแหละ โอ้ยสินอนอีกเด้
นอนบ่อิ่ม
เออ คันมันนอนนอนอันนี้บัดกลางคืนสิบ่นอนดอกบ่โทบ่
ก็บ่ดก
อ๋อแบบเด็กน้อยเนาะอ๋อแบบ
เพราะว่าเพิ่นนอนส่วนหลายเพิ่นนอนแบบว่า
กลางเว้นน่ะเพิ่นบ่ได้สู่นอนนอนแป๊บเดียวก็
นอนแป๊บเดียวเพิ่นก็ตื่นเลย
สบายดีเด้อลูกสบายดีป่ะลูก
สบีเด้แต่นี่ข่อยก็ยังให้อยู่แล้วว่ะ <laughs> อันนี้ข่อยก็ยังให้ให้ข่อยสบายดีอยู่แล้วว่ะนะ
มา
เจ้าคือบ่คือเจ้าคือบ่บีบน้ำนมเจ้าน่ะใส่ตาลูก
ใช่ก็ได้
เออ
บีบบีบใส่อู้ใส่ขี้หมิ่นอยู่
เออๆมันลมพัดตามันเด้
แม่
ลมพัดตาดีใจน้ำแหละค่อยเป็นค่อยไป เห็นว่าขึ้นซ้ำนี่ก็บ่แม่นเบิดหน่อยๆได้บ่พัดเอ้ย
แม่น
แสนปลายพุ่นได้นี่
โดย
<laughs> มันบ่แสนก็ประมาณ60,000กว่า
โอ้ยกันคือเฮานี่ก็
บ่ไหวแล้ว
ดินก็คือสิบ่ได้เลยแม่บุญเอ้ย
อืม
โดย
ประมาณเบิดเป็นแสนพู้นแหล้วนี่ซ้ำนี่
โดย
รวมรวมแสนปลายอันนี้นี่สองอันนี้
แม่น
ตามที่ข่อยไล่ของน้องเมตามที่ข่อยไล่ของน้องเมนะเพราะว่าค่าสร้างนี่ก็เนาะอันนั้นก็15,000ค่าสร้างนี่ก็15,000 30,000แล้วบัดนี้บัดนี้อุปกรณ์อีกบัดนี้
แม่น
ทั้งหลังคุ้งหลังคากับเฉพาะหลังคาก็20,000ปลาย
แค่นี้ก็
อืม
เบิ่งอยู่ในบิลนี่ก็21,900 บาท
แม่นนี่เฉพาะหลังคานี่ รวมทั้งค่าสร้างก็30,000นะโอ้หลายเฉพาะอัน
เฉพาะไม้
เฉพาะอันไม้เชล่ามันก็เป็นหมื่นแหละ9,000นี่เนาะไม้อีก8 ล้านปลาย9 ล้านว้าผมอยากสิเว่าแสนปลายยังวะ
จักไปหาสิได้มาแม่บุญเอ้ย
แม่น
ขายหน่อไม้ก็ยังบ่ได้กิน
หน่อไม้แสนกีบยังยากบ่ <laughs> อันนี้แหละเพิ่นว่าว่า บุญวาสนาประพัดเอ้ยว่าเป็นค่อยไปก็แล้วแต่ว่ามันสิฮอดใส่เนาะ
โดย
บุญวาสนาเฮาก็ได้มันก็บ่แน่บ่นอนคือเว้าหั่นแหละ แบบชีวิตของคนนี่แหละเนาะ
แม่น
นอนอยู่ตื่นมื้อเช้าก็จังเห็นหน้าก็จังว่ายังคือเพิ่นว่า
แม่น
อันนี้คือการแล้วมันฮอดขั้นใดก็ถือว่าฮอดขั้นนั้น คือนี่แหละเฮ็ดมื้อนี้มาโยมใส่ห้องหนึ่งมื้ออื่นห้องหนึ่งก็แน่นเองมัน
โดย
เฮาเมื่อยเฮาก็เซาเนาะเวียกเฮา
คนเฮ็ดน่ะหลัก11เด้มื้อนี้
ว่าได้ใด
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หลัก11บ่เพิ่นเป็นหัวหน้าหยังแหละ
เพิ่นว่าได้
มื้อวานนี้ยังอันนั้นอยู่ยังหยอกกันยังดอกหยอกนางพลอยู่
มื้อนี้เรียบร้อย
นางพลไปขายเครื่องมื้อวานนี้ พอหยอกนางพลเนี่ยหัวหน้าอยู่งานยาง มื้อนี้ไปตำรถเขาตายแหละ
อ๋อ อ้าว
ไปตลาดใหญ่
เขาตำหรือตำเขา
แบบว่าเลาน่ะหลีกรถ
โอ
หลีกรถแล้วรถทางหน้ามัน้ไปจอดอยู่ก็เลยไปตำเอารถเขา
โดย
ก็เลยตาย ผู้ซ้อนน่ะเจ็บเข้าโรงหมอ
โอ้ย สิแหละข้อยบ่อยากสิเว้าเนาะ
มื้อวานนี้ก็ นางพลว่าหยอกเลาอยู่เว้าหยอกเลาอยู่เราไปขายเครื่องต่อมักซีรีเลาอยู่
อืมๆๆ มื้อนี้ขายหยังมื้อนี้ซุมเจ้าบ่ได้ไปเอาหมากม่วงบ่
ไปเลาะบ่มี เพิ่นยังบ่ใหญ่
เออเอ้ยกินจิแล้วผู้กินนมแหละแซ่บบ่นาง เออ แซ่บเออ
ก็เป็นตาเงิดอยู่เดะมื้อวานนี่ก็ดีๆเราก็ได้
โอ้ยเนาะสิแหละ
ซื้อเครื่องซื้อของอยู่ นางพลไปขายเครื่องมามื้อนี้ว่านางพลแล้วเว้าว่าพัดว่ะ
อืม
ชื่อหยังก่อนล่ะ
หัวหน้าไส้
เออหัวหน้าไซหลัก 11
โอ้
หัวหน้าคนงานน่ะตาย
ถูกรถตำบ่เอ้า
อ้อๆๆๆ
เจ้าของบ้านนี่หยอกกูอยู่ได้ว่าซั่นเอ้า
อื มอืมๆๆๆโดย อะจั่งใดก็ข้อยสิกลับแล้วดีใจนำเด้อว่าพัดกับอันนี่เพิ่นสิกลับแล้วข้อยก็ค่ำแล้ว
โดย
มื้อหน้า
นี่ก็โยมอยู่ห้องนั่นก็กลับคือกันพาลูกกลับรถไป
อืมอืมกลับ โดยค่อยไปแล้วรถบ่มีตาอย่ายับค่ำได้
มันบ่มีตา แม่น แล้วก็ ย้านเป็นนำทางแหละก็คือคัดๆแล้วก็
แม่นแหล้วรถบ่มีตานี่เราต้องถือหม้อไฟไปคูบ้านย่างได้อพ่อพัดเด้
แม่น โดย
เออเผื่อมันตะเว็นค่ำมาเนาะ
โดยนี่ก็หดแล้วก็หดสวนแล้วก็ออกไปแหละ
เออ อืม แม่นนั่นแหละค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอนของมัน
โดย
เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็เบิดแสนปลายคือข้อยเว้า <laughs> เบิด
แม่น
คนธรรมดาเนี่ยบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะ
กิน
ลำพังเรามันสิได้หยัง
อยู่บ่มี
นี่แหละเพิ่นเอิ้นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นจึงว่าเทิดทูนยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวเนาะ
โดย
บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่น บุญคุณของผู้หลักผู้ใหญ่บ่แม่นพอด้าม หลาย
แต่เราเห็นส่ำนี้ขึ้นมาก็ดีใจแล้วแม่บุญเอ้ย
โดย
เห็นโครงหลังคามุงแล้วเรียบร้อยเราก็ดีใจแล้ว
อืม
แต่ก็ได้แต่เสาซื่อๆเรายังดีใจเนาะแม่บุญเนาะ
โอ้เฉพาะเสาตั้งขึ้นก็บ่แม่นเบิดน้อยๆเบิดหาเบิดเท่าใดหมื่นห้าหกหมื่นพู้
แม่น แม่น
เฉพาะสุดตั้งเสานี่ข้อยไล่เบิ่งพอแรงทั้งซื้ออันนั้นอันนี้เรือนน้องเมย์65,000พู้
โดย
เฉพาะตั้งเสาเกเรขึ้นคือของแม่น้องมวยนี่
น้องมีก็จักหน่อยก็แล้วแหล้วเนาะ
จังว่าของน้องเมย์ก็เบิ่งไปฟังไปนำกันนี่แหละติดตามไปเบิ่งนำกัน
โดย ว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะ
เออมันก็บ่แน่บ่นอนเราก็คือข้อยเว้าหั้นแหละเราก็อาศัยเงินนำถุงผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเราบ่มีเงิน
โดย
ຄືລຳພັງຂ້ອຍກໍຊ່ອຍໄດ້ແຕ່ຖ່າຍຄລິບ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເງິນຄືກັນ. <laughs> ຄັນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າ ໄປຊ່ອຍຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄື FC ເພິ່ນກໍເວົ້າມາ ສາວບຸນເອີຍ ໄປຊ່ອຍແມ່ນ້ອງໝວຍເດີ. ອັນນີ້ມັນກໍ ເຮົາກໍຢາກຊ່ອຍຢູ່ເນາະ ບ່າວພັດ ກໍມັນ
ເວົ້າຂໍໂທດນຳ ບໍ່ມີງົບເນາະ.
ມັນກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບຄຳຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາຊ່ອຍເນາະ. ເພິ່ນວ່າ ໄປຫາຜູ້ນັ້ນເດີ ເຮົາກໍໄປ. ຄັນເຮົາວ່າເພິ່ນມາໃຫ້ຊ່ອຍເຈົ້າ ຊິເອົາໄປຊ່ອຍນ້ອງເມຊະ ກໍຜິດອີກແລ້ວ ບ່າວພັດເອີຍ. ແມ່ນ ມັນຕ້ອງຂຶ້ນວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຈາະຈົງຊິຊ່ອຍໃຜເນາະ.
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແນະນຳມາເນາະ.
ໂດຍ ແບບວ່າ ຄືງົບ ຄືຂ້ອຍເຮັດເຮືອນນ້ອງເມຊີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຝາກມາ ເອົາໄປໃຫ້ບ່າວພັດເດີ ຂ້ອຍຊິໄປໃສ່ເຮືອນນ້ອງເມກໍບໍ່ໄດ້ອີກບາດນີ້.
ແມ່ນ.
<laughs> ກໍເຂົ້າໃຈກັນຢູ່ໃດ໋ ຄົນເຮົາເນາະ ລາງຄົນກໍ
ແມ່ນ.
ຢາກຊ່ອຍເບິດທຸກຄົນ ເຮົາກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາກໍມີແຕ່ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ. ຄັນຄືວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍຢາກຊ່ອຍເຈົ້າເດ້ ບ່າວພັດ ຢາກໃຫ້ເຮືອນເຈົ້າແລ້ວ ຄັນຂ້ອຍມີເງິນ ຂ້ອຍກໍຊິຈົກອອກມາຊະດອກ. ຄັນວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເອົາໄປໃຫ້ບ່າວພັດຊ່ອຍລາວເດີ ຊື້ອັນປູນຈັກສອງໂຕນ ຂ້ອຍກໍມາໃຫ້ເຈົ້າໂລດແຫຼະ. <laughs> ແມ່ນ ໂດຍ ກໍຄືເພິ່ນວ່າ ແມ່ນ ຄັນເພິ່ນວ່າໄປຊ່ອຍແມ່ນ້ອງໝວຍເດີ ເງິນໂຕນີ້ກໍຊິໄປໃຫ້ແມ່ນ້ອງໝວຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນເຮົາຊິເພິ່ນໃຫ້ຜູ້ນີ້ໄປໃຫ້ຜູ້ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ຂ້ອຍຜິດບັກໃຫຍ່ແລ້ວ.
ແຕ່ເພິ່ນພິຈາລະນາ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ກໍຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບບຸນວາສະໜາຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຈັ່ງຊັ້ນຂ້ອຍຊິຂໍໂຕກັບໄດ້ບັດນີ້ ຄ່ຳແດ່ເນາະ. ດີໃຈນຳເດີ ບ່າວພັດເດີ ສູ້ໆ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີ.
ຂອບໃຈແມ່ບຸນເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໃນມື້ນີ້ ໂດຍ ກໍຂໍໃຫ້ແມ່ບຸນຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງຕະຫຼອດໄປເດີແມ່ບຸນເດີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຂອບມຸກຂອບໃຈທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍໆເດີ. ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ ທັງບ່າວພັດກັບເມຍເນາະ. ຊີ້ແຫຼະ ພາກັນມາຊີ້ແຫຼະ ສອງຜົວເມຍມື້ແລງມາຜູ້ ໃຜດອກບ່າວພັດລາວຫັນຜູ້. <laughs> ກັບແລ້ວຂ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ ຂຶ້ນຊ່ຳນີ້ກໍໂທ້ ບ່າວພັດເອີຍ. ນີ້ ແມ່ນ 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 ໂອ້ຍ ຫາ ແມ່ນ ແມ່ນ ຖ້າວ່າບໍ່ມີບໍ່ຫຍັງກະໄດ້ຝາໄມ້ເຮ້ຍມາຂັງນອນກໍຍັງຄັກກວ່ານອນກະຕ໊ອບຢູ່ໂນນກົກໝາກກະທັນ. ແມ່ນ ອີ່ຫຼີແລ້ວບ່າວພັດເອີຍ ມານອນເປັນທີ່ເປັນດິນຂອງເຮົາເນາະ ມັນເອົາອັນນັ້ນມາໃສ່.
ເຮັດໄດ້ເຮົາກໍຢາກເຮັດນະ.
ແມ່ນ ເຮົາມາປູກມາຝັງຢູ່ພີ້ກໍ ໂອ້ຍ ເປັນຂອງເຮົາເນາະ. ໂດຍ ໄປ ກັບເດີບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ບາຍບາຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ກໍແວະມາໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວພັດ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນໄດ້ຂຶ້ນໂຄງຫຼັງຄາລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນຄືເກົ່າເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງ FC ທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ.